นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะสัมพุทธัสสะ
นะโมทามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณัง
สระนังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธัง
ติยัมปิธัมมังสระนัง ตติยัมปิสังฆังสระนังคัจฉามิ
ปานาติปาตา
การกรมเสมียนตราผู้แทนปลัดกระทรวงกลาโหม
นังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะ สมิจฉตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโส ยะโถ ยะถา สัพพิติโย วิว
ก็เจอกันที่พุทธมณฑลครับ ก็เลยบันทึกภาพเอาไว้เป็นที่ระลึก นะครับนี่
มองฝั่งนี้นะหนึ่งสอง
โอเค
ทำไมเต้เต้ได้เป็นผมเรา
หล่อเลยเลย ไปเลย
ใส่แล้วเดี๋ยวจะถ่ายรูปไง
ไปแล้ว เรามาเวียนเทียนกันที่ไหนครับตอบ
ภูเขาทอง
ภูเขาทองนะครับผม
เราจะเวียนเทียนด้วยต้นไม้
เวียนเทียนต้นต้นไม้ครับวันนี้เรามากัน อ่าแห่เทียนเข้าพรรษาครับ
ต่อพระศาสนาและเรามาทำบุญเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว
นี่ครับครอบครัวตัวอของเรา
ง่ายๆด้วยการ
นำโดยต้นว่านลังเงิน
ค่ะขึ้นไปเวียนเทียนบนพระบรมบรรพตตั้งจิตภาวนาอธิษฐานจิตได้เลยค่ะ
นะครับหลาน ทั้งสองคนนะครับ นี่ครับ
โคมเล็ก
ทางขึ้นก็เหมือนเดินขึ้นสวรรค์เลยครับ
มีดอกบัวให้ด้วยเทียนให้ด้วยเช่นเดียวกันแค่เทียนข้างบนได้เลยนะคะ แต่ถ้ายาอยู่ที่
นี่ครับเดินกันเป็นแถวเลยครับ จะเห็นนะครับว่า มี นะครับ ผู้คนขึ้นมานมัสการ นะครับ บนภูเขาทองนี่เยอะมากเลยครับ มากราบพระขอพรกันครับ และนี่คือความงามนะครับ บนภูเขาทองครับ อันนี้คือทางขึ้นสวรรค์ครับ เราขึ้นมาถึง ด้านบนสุดของภูเขาทองแล้วครับ ลมเย็นๆหายเหนื่อยกันไปเลยโดยเฉพาะครอบครัวตัวอของเรา นะครับนี่หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสได้มาทำบุญ จะเห็นว่ามี พุทธศาสนาธิกชนมากมายเลยครับที่ขึ้นมาเวียนเทียนกันบนภูเขาทองแห่งนี้นะครับ สามรอบครับที่เราจะเดินเวียนเทียน นะครับ และนี่คือความสุขที่เราได้ขึ้นมาเวียนเทียนกันบนภูเขาทองแห่งนี้ครับ
แต่ภูเขาแต่ภูเขาทอง เอ้ยนั่นไงแม่ ไอ้นั่นไงสยาม
รับบุญโดยพร้อมเพรียงกันสาธุ
จำได้มันจะมีจอมอนเตอร์